แบบนี้เอาไงดี ใหม่สุคนธวาเปิดประเด็นถามชาวเน็ตถ้าผัวมีเมียน้อย ต้นสามีรีบโผเม้นทันที เรียกว่าเป็นกระแสให้พูดอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของนักร้องดังหนุ่มกะลา กับจูนเพ็ญชุลีเมียหลวง และซีอีโอสาวรายหนึ่งที่ตกเป็นข่าวมือที่3 จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกโซเชียลในตอนนี้ ล่าสุดดาราสาวใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตได้ออกมาโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัว ถามความเห็นชาวเน็ตว่า สมมุติถ้าจับได้ว่าผัวคุณมีเมียน้อย คุณจะทำยังไง ระหว่างให้โอกาสหรือเลิกทันที พร้อมแปะแคปชั่นเอาไว้ว่าเอาไงดี งานนี้ก็มีแฟนๆที่ติดตามเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ อย่างเช่นว่าครั้งแรกให้โอกาสค่ะ เพราะเราคือมนุษย์ก็มีผิดพลาดกันได้ แต่ต้องไม่มีครั้งที่สองมันคือตั้งใจค่ะ เลิกค่ะ มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งสอง เลิกค่ะ เจอมากับตัวเอง ตอนนี้อยู่กับลูกมีความสุขที่สุด ชิงเลิก เลิกก่อนได้เปรียบค่ะ ทางนี้เลิกค่ะ พอดีว่าผ่านมาแล้วอยู่กับลูกก็สุขสุดๆ ในขณะที่ดีเจต้นสามีได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่า แบบนะ นักข่าวจะโทรมาอีกไหม สมมุติมือถือดังไม่พักจริงๆ งานนี้แฟนๆ พากันกดถูกใจกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าควรให้โอกาสหรือเลิกทันที อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ